นายสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการพิจารณาเรื่องร้องเรียนจริยธรรมร้ายแรงกับอดีตสสพรรคก้าวไกล สี่สิบสี่ คนที่เข้าชื่อแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยระบุว่าขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการไต่สวนซึ่งจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการไต่สวนดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานตามขั้นตอนนั้นเมื่อคณะกรรมการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้วจะพิจารณาว่ามีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่หากมีหลักฐานเพียงพอจะแจ้งข้อกล่าวหาแต่หากไต่สวนแล้วพบว่าการกระทำนั้นไม่มีความผิดจะสรุปสำนวนว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูลก่อนจะเสนอให้คณะกรรมการปปชพิจารณาเลขาธิการปปชบอกอีกว่าการแจ้งข้อกล่าวหาคาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานเพราะการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานที่ได้รับรายงานมานั้นดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วแต่เมื่อสรุปสำนวนเสนอคณะกรรมการไต่สวนก็เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการไต่สวนว่าหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาไปทางใดทางหนึ่งแล้วหรือไม่แต่ส่วนตัวเชื่อว่าใช้เวลาอีกไม่นานเมื่อถามว่าภายในปีนี้จะได้เห็นการชี้มูลความผิด สี่สิบสี่ สสที่ถูกร้องเรียนหรือไม่ นายสาโรจน์บอกว่าตามความเห็นของตนหากไต่สวนครบถ้วนและมีพยานหลักฐานชัดเจนก็สามารถที่จะพิจารณาได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้แต่การพิจารณานั้นไม่ได้หมายความว่าจะไปถึงขั้นตอนชี้มูลเพราะตามขั้นตอนจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาได้ชี้แจงซึ่งหากมีการชี้แจงแล้วจะมีการสรุปสำนวนและพิจารณาว่าคำชี้แจงฟังขึ้นหรือไม่เพื่อพิจารณาว่าข้อกล่าวหามีมูลหรือไม่มีมูลทั้งนี้ตามกรอบระยะเวลาภาพใหญ่คาดว่าอาจจะชัดเจนภายในปีนี้หากไม่มีข้อเท็จจริงที่จะต้องไปดำเนินการเพิ่มเติมมาก